ของมันช่างดีจริงๆเลยนะโอ้โหควันอ้าวเจ้สวัสดีเพื่อน
ขอมั่งยาขอ
ฮะอะไรนะ
ขอมั่งขอมั่ง
เดี๋ยวไม่ใช่มาฮามอ่ะไม่ใช่มาฮามแล้วหมดไปกี่หลุมแล้วเนี่ยเอาดูดิดูดำๆเนี่ยกี่หลุม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหลุมแล้วนะโอ้โห
ไฟไหม้ยาไฟไหม้
โอ้โห กินมันช่างหอมฉุย
พอดีมีคำร้องจากทางโบสถ์น่ะว่ามีโจรไปขโมยของที่โบสถ์ผมอยากจะให้คุณช่วยตรวจสอบดูให้หน่อยครับ
ได้เลยครับแล้วเขาทำอะไรของเขาเนี่ยเขาจะยิงคุณแล้วนะ
อ๋อเป็นเรื่องปกติของเขานะ
ใช่ไหมอ้าวแล้วอีกคนหนึ่งอะ
ยายา
อ้าวแล้วเพื่อนนายคนล่ะฮะเบสหลวม อ่าบวชอยู่ไหนวะเจ๊ เออสวย ขึ้นขึ้นด้วย
อุ้ย
ม้าธรรมดา ก็ไม่ชอบชอบม้าแบบที่เป็นเอ่อเป็นเม็ดเนี่ยเออถึงละ เออทำดีทำดีทำดี ถึงแล้วโบสถ์ยาฮู อู ยูฮู
ลาแรงเกินลืมเลย
อ๋ออ๋อลาแรงเกินเนี่ย เพราะลาไปมันมันมันลาไปก่อนใช่ไหม นั่นไงกูเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนนะเจ๊
มันคือโบสถ์
มันไม่ใช่โบสถ์มันคือสุสานที่ไม่ถึงสิ่งนี้นะฮะไอ้แก ดูนี่สิทุกคนเฮ้ยเด็กฝึกงานจะเดินนำไม่ได้ทำเหมือนรู้ไปทุกอย่างไม่ได้
นี่
ดูนี่สินี่คือศพของใครเนี่ยไม่น่าเลยเจ๊ ไม่น่าจากพวกเราไปเร็วขนาดนี้เลย
พ่อ อันนี้ก็พ่ออันนี้พ่ออันนี้ก็พ่ออันนี้ก็พ่อ
ใครอะใครพ่อ พ่อเจ้ทุกคนเลยเหรอเจ้พ่อเยอะจังวะเจ๊อย่าไปเต้นหน้าหลุมศพเขาสิแกอย่าไปเต้นเฮ้ยเอาเคารพเขาหน่อยไปเต้นหน้าหลุมศพเขาได้ยังไง
แล้วพ่อมัน
นิสัยมันแย่ว่ะจริงเลย
มาเลยเต้นขนาดตัวเองยังเต้นเลยดูดิ
เห็นไหม ไม่ได้เต้นเขาเรียกว่าการรำถวายพระเพลิงไงเสียงอะไรวะ
ลงมา แป๊บ
ใครมาฟิวปากอะไรเท่านั้นวะ
บ้าของเรือ
เฮ้ยมีเรือด้วยไม่อะเต้นโชว์เรือ ใช่
ดำน้ำ
ใช่ใช่ฮะ เรือดำน้ำของใคร
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำของใคร
ไอ้ตู่
โอ้โหมึงไม่มีออมคอมเลยอะ ไม่รอจังหวะให้พี่ใส่เอฟเฟกต์เลยไอ้ตู้เลยอะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โจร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 ขึ้นขึ้นโจรโจรโจรขึ้นไปหนีหนีโจรหนี อย่าไปใช้บทอย่าไปใช้บทหนีไปหนีไปเออเออ นี่โจรมันเข้าเฟรมมาด้วยเมื่อกี้นี้ เฮ้ยพอตบมือไปตบมือแล้วเลิก เออ ท่าน ท่านบาทหลวงเขากำลังทำอะไรกับมาอยู่นะ เขานี่นี่เลยนะที่เรียกว่าการเสพมาน่ะเออบาทหลวงครับ ท่านครับ บาทหลวงครับ
<laughs> บังชู
ทางหัวหน้าอิดได้ มาบอกผมว่าให้มาหาท่านครับ ท่านมีเรื่องอะไรไม่ทราบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับครับ
หันไปไสหันไป
ทางหัวหน้าอิดหรือว่าทางนายกเราได้บอกว่ามีโจรมาปล้นที่นี่ครับเอ่อเบาะแสเป็นยังไงมั่งครับ
เออ โจรวะ โจรมันมาขโมยอันหยังวะลืมแป๊บคิดคิดบึบหนึ่ง
ผมจะรู้ว่าคนฝรั่งเศสแม่งพูดภาษาอีสานได้มั้ย
เออมันเขา หวงก็บ่รู้ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดก็คือกันน่ะแหม เออ มันมีขโมยอิหยังมั่งวะมันขโมยตะหลิวมันขโมยกระทะ
พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ
ขโมยของบาทหลวงไปเบิดเลยแหม
ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร
บาทหลวงบ่มี บ่มีแนวเฮ็ดกับข้าวกินเลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะ
คิดเบิ่งขนาด
กระทะ
แป๊บ
Horizon
ไม้ซื่อซื่อมันยังมันยังเอา
นึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ทำให้
ไปแหม
เจเจเจมามาตรงนี้แป๊บนึงทางหัวหน้าอิดเขาได้บอกใช่ไหมว่าบาทหลวงเขาเป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหม
การทำอาหารเป็นเรื่องง่าย
ใช่ไหมเจ
ไม่ใช่อย่าง
เอาเป็นว่าทาง
หลวงป๊อป
ทางโจรเข้ามาปล้นที่นี่ใช่ไหมครับ สิ่งที่ปล้นไปก็คือตะหลิวใช่ไหมฮะเนี่ย
แม่นตะหลิวกระทะ
พี่น้องชาวไทยครับ
กระทะด้วยกระทะด้วย
ไม้
พี่น้องชาวไทยครับ
จุดไฟ
โอ้โห
แม่น
นี่เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าเพิ่งจะรู้นะครับเนี่ยว่า
ขนาดขนาดลง
ภารกิจเนี่ย
เดี๋ยวทางนี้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 ยังว่าทางแม่นแล้วมันรู้บ่เป็นมันเป็นเรื่องใหญ่ของบาทหลวงเดะเดี๋ยวนะ
ภารอ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
บาทหลวงคนฝรั่งเศสบาทหลวงขาดมันบ่ได้เข้าใจบ่
โอเค
ขาดมันบ่ได้
พี่น้องชาวไทยครับ
หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ ข้างหลังครับ
ข้างหลังนั่นเหรอ
ข้างหลัง
อืม
หยุดพวกนายแพ้แล้ว
เออ
ยกมือขึ้นพวกเราได้ล้อมพวกนายไว้หมดแล้ว
เออ เออแย่แล้วเฮ้ย นั่นหัวหน้าอิดใช่ไหมครับเนี่ยหัวหน้าอิด
ไม่ใช่แค่คนหน้าเหมือน
อ้าวโทษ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 จำคนผิดวะพวกนายน่ะมีปัญหาอะไรกันนะฮะมาม่าอร่อย <laughs> อะไร มาม่ามันอร่อยตรงไหนเพื่อน พวกนายต้องการอะไรฮะ แค่บุกปล้นครั้งนั้น
ไอ้มาม่า
อะไรนะ
ต้องการมาม่า
ฮะ เขาพูดว่าอะไรนะ
ต้องการมาม่า
เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยฮัลโหล
เอ้ยมันต้องการมาม่าเหรอแย่แล้วทุกคนวิ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมแผนประชุมแผนทุกคนมาตรงนี้ <laughs> ดูเอ้ยวัดโลกมาตรงนี้ครับทุกคนทุกคนมาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้เออทุกคนมาตรงนี้รวมหัวรวมหัวรวมหัวเออฟังนะฟังนะฟังนะ
หยุดพวกเราได้ล้อมไปหมดแล้ว
อืม
ฟังฟังเฮ้ยเจ้คนละฟังมึงยุกูมึงยุกู
เดี๋ยวๆมึงมาพี่มาพี่
เอา
เออมึงยุกู
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยฟังนะฟังนะแผนมันมีว่าอย่างนี้นะเราจะเดินออกไปใช่ไหมเออนะมันไม่ได้ล้อมไปหมดหรอกข้างนอกมันก็ต้องมันก็จะไม่มีใครเลยเว้ยดังนั้นเราก็เดินไปตรงอ้าวไม่ มันมีคนเดินมันมีคนเดินออกไปกันแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทุบนัดกระจกตรงนี้เห็นไหมมันมีกระจกตรงนี้ใช่ไหมล่ะเราจะใช้ปืนกระแทกไปเว้ยกระโดดออกกระจกแม่งเลยนั่นแหละแล้วเราก็ไปที่สวมเว้ยโอเคโอเคทุกคนทำตามแผนโอ้โห โอ้ไปเร็ว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ย หนีไปได้มันหนีไปได้
เดี๋ยวไม่ คือพี่คิดไว้แม่งกระจก <laughs> ใครมากิ้งเร็วทุกคนดิทุกคนเอาปืนมายิงเร็ว
เออแล้วพวกเราตามมัน
ที่ไปใส่มึงมามึงมามึงมา
เฮ้ ยไอ้
ฮัลโหลไม่ปืน
บา
มา
บาหลวง
บาด
ทุกคนระวังบาทหลวงโหดมาก
หลวง เราสู้สู้บาดหลวงสู้คนครับบาดหลวงสู้คนครับ
บาทหลวงโหดมาก
คนระวังทุกคนระวัง
เอาเฮ้ย
ออกมาตาย
เป็นคนธรรมะธัมโมครับผม
นาย นายนายใช่หัวหน้าอิดใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่ก็แค่คนหน้าเหมือน
โอเคเข้าใจแล้วไปละจากกัน <laughs> ยิง
ตามล่ามันตามล่ามัน
ยิงยิง เอากูยิงพวกเดียวกันเองเอา เฮ้ยจระเข้มาตามใครวะ
อีแคอีแค
บ้านดวงกูตายไปแล้วคนทุกคน
เฮ้ย
หน่วยตำรวจหน่วยตำรวจกลับไปตั้งหลักกัน
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
ทุกคนทุกคนรีบไปตั้งหลักก่อนชิบหายทุกคนตายหมดเลยเหลือกูคนเดียวไปละเจอกันว้าว โอ้เช้าพอดี โอ้เจ้ลงมาเร็วเจ้ เออ ทางนี้ไปทางเชื่อมไปทางหมู่บ้านเราอย่างแน่นอนเลยนะ โอ้เออทางไหนกับบ้านเราวะเนี่ยโอ้นี่มันเหมืองเถื่อนนี่หว่าเจ้ระวังหมีเจ้เจ้ ระวังหมี โอ้โหหมีหมีจำศีล
เออ
หมีจำศีล หมิ่นจำซี่อะไรวะ
หนี
เจ๊ทางนี้ อ้ายหมีมาตามมาแล้วโอ้ หมีอุ้ย เจอกันก่อน หมีมันมาแล้วเจ๊ เจ๊ เราจะไม่ตายเพราะคนเราจะตายเพราะหมีนะเฮ้ยมาตามมาแล้ว โจรมาตามมาแล้ว นี่อะไรเนี่ยเออ
ใต้น้ำไว้อยู่ใต้น้ำตามมาตามมา ไปเร็วยาไปเร็วไปเร็วยาไปเร็วไปเร็ว
ต้องรีบไปแล้วแหละ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ ภารกิจล้มเหลวอีกแล้วเลย ดูเหมือนว่าเราจะมีไส้ศึกอยู่ในกลุ่มด้วยสินะ เราออกมาได้แล้วเจ๊ มันออกมาทาง โบสถ์เลยนี่ว่า
ไปเร็ว
ใช่ไหม ไม่ใช่โบสถ์ดิที่ไหนวะเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยบ้านบ้านบ้านเราเจอบ้านไปทาง
บ้านบ้านบ้านไปอยู่บ้านกันไปอยู่บ้านกันโห รู้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เอา
หาอีก
<laughs> ตกใจ ใครวะเนี่ยเอาบอทตกใจหมดเลยว่าคน อยู่มันว่าเราจะรอดแล้วนะเจ๊ แล้วน้องๆล่ะถูกจับไปแล้วเหรอ
ตายหมดแล้ว
ตะ ไม่ใช่ยังไม่ตายพวกเขาถูกจับไป แย่แล้ว
โดนจับไปแล้ว มันอาจจะข่มขืน
ข่มขืนเลยเออนั่นใครวะเนี่ย
แต่ต้องช่วย
อ้าวนายพรานมาทำอะไรที่นี่เนี่ยที่มันอันตรายนะอ้าวอ้าวอ้าวเอาไงเอาไงจะมาคุยหรือจะไปเอาไง นายพรานมันดี นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยที่นี่มันอันตรายนะ
อ้าวเกิดเกิดอะไรขึ้นเหรอครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มันมีพวกโจร บักกี้มันมีพวกโจรค้ายาน่ะสิ ไล่ตามพวกฉันมา เจ
จริงเหรอ
อย่าอย่าไปจ้อเขาเอ้ยอย่าไปไอ้นี่ปืนเขาสิเฮ้ยใครยิงมาอะไรวะ
ผมผมเป็นนายพรานนะครับผมไม่ได้เกี่ยว
อ๋อเชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อเจเราไปกันเจเจเราไปกันเถอะเจเราต้องรีบไปแล้วคราวหน้าเราต้องไปบุกที่เราต้องหาเบาะแสลังโจรไว้
ผม โอเคครับโอเคครับ
ต้องหาเบาะแสลังโจรแล้วก็ไปบุกที่ลังโจรมันไอ้นี่คือลังโจรมันแน่ๆเลยตอนนั้นก็มีเรือโผล่ขึ้นมาที่โบสถ์แสดงว่าไอ้พวกโจรมันต้องขึ้น มาโบสถ์ตอนเอ้ยขึ้นเรือแล้วก็มาโผล่ที่โบสถ์อย่างแน่นอนเลยกูเรียงประโยคไม่ถูกแล้วเนี่ย ดูสิมันผิวปากใหญ่เลยอ่ะ
นี่ใคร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 มา
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมโจรเห็นไหมอย่าอย่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเขา เราต้องรีบหนีพวกเราพวกเราคนน้อยกว่าอะไรมึงไม่อยู่ในกล้องมึงอย่าพูด
อยู่ด้วย อะไร
เร็วเร็วรถไฟเร็ว
จะทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ไม่ทันแน่ๆ ทันเหรออู้ทันเว้ยโอเคเราต้องรีบกลับไปรายงานให้หัวหน้าอิดรู้แล้ว <laughs> อู้หน้ากูกูล้มเหลวเย่ <laughs> ตั้งแต่สองสาม อี พี เอาใครพลาดมานะตั้งแต่สองสาม อี พี ที่แล้วนี่รู้สึกว่าภารกิจจะล้มเหลวทุกทีทุกทีเลยนะ
ยียียี
<laughs> ควรดีใจไหมเลย เราควรจะเสียใจไว้ใช้เต้น
ไอ้ใครใครอะ
นี่ตบมือ
ใครอะเมื่อกี้เห็นคนเมื่อกี้เห็นคน
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราแค่ตาฟาดไม่เห็นไม่เห็น
ควายควายควาย
ไม่ใช่มันไม่ใช่ควาย มันคือ ควาย <laughs> เดินนี่
ว่าไงล่ะภารกิจเป็นไงบ้าง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนายกต้องพูดเออ ท่านนายกครับภารกิจครั้งนี้เราทำพลาดอีกแล้วแล้วก็ เราได้รู้ว่าโจรนั้นได้จับ ลูกน้องของพวกเราหรือว่าเด็กฝึกงานเราไปสองคนครับ เออมันโดนจับไปแล้วจริงๆ
มีมีตัวถ้ามอง
<laughs> มันโดนมันโดนมันโดนจับไปแล้วแหละเฮ้ยลงไปสิลงไปไอ้ไอ้มันโดนจับกันอยู่เออลงไปลงไปนั่นแหละ
ผมเชื่อ
แล้วก็อีกเรื่องครับบาทหลวงได้เสียชีวิตลงไปแล้วครับไม่ได้เบาะแสอะไรนอกจากว่าที่เขาบอกว่า พูดภาษาอีสานแล้วก็ บอกว่าตะหลิวกับกระทะโดนขโมยไปครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อไป
เขาไม่ใช่คนฝรั่งเศสหรอกเหรอ
เขาเป็นคนอีสาน <laughs> สำเนียงอะใช่เลยเราได้รู้ว่าลังโจรที่แท้จริงก็คือ เรือที่ส่งสินค้าครับ
แล้วแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าว่าลังโจรนั้นอยู่ที่เรือ
เอ่อพูดใหม่ทีครับใหม่ <laughs> ใหม่ด้านมีปัญหาเออเราได้รู้ว่า ลังโจรที่แท้จริงก็คือเรือครับเป็นเรือส่งสินค้า
คุณคุณรู้ได้ยังไงว่าลังโจรนั้นอยู่ที่ เรือ
take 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 สาม take สาม take สามเราได้รู้ความลังของโจรแล้วครับนั่นก็อยู่ที่เรือส่งสินค้าครับจะยิงปืนไอ้แก่
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าลังโจรของ
take take สี่ take สี่เอาไป take สี่ เราเราได้รู้ว่าลังโจรที่แท้จริงก็คือเรือส่งสินค้าครับ
คุณรู้ได้ยังไงว่าลังโจรนั้นอยู่ที่เรือส่งสินค้าน่ะ
เพราะว่าผมมีกึนครับผมมี ผู้ช่วยที่ ผู้ช่วยกูหายไปไหนแล้ววะที่นี่คนเยอะนะครับเนี่ย แล้วหน้าตาคุ้นๆ
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้จ้างพ่อบ้านแม่บ้านมาทำความสะอาดให้นะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเออเรามารายงานแค่นี้นะครับเอาเป็นว่าภารกิจต่อไปเป็นยังไงก็ บอกผมด้วยนะครับผมขอไปก่อน
โอเคครับ
จั่งใดอีกล่ะสนใจกินข้าวบ่จ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับซีรีส์นี้จะเป็นยังไงต่อไปก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ แล้วว่าตามอะไรติดกันขนาดนี้ยังออกกล้องเลยก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ดูตั้งแต่แรกจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับมาเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายเรามาดู ภาพผมกำลังวุกับบัวอย่างนี้กันนะครับเจอกันครับคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายแล้วทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊าย
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันวู้ฮู้
ไปไปบังชุกกินกินตะบักหุ่งสามทุ่ม
เจอกันครับ